ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Tekken เนื้อหาในคลิปนี้จะโฟกัสไปที่เนื้อเรื่องเส้นหลักที่เชื่อมโยงกันในแต่ละภาคเท่านั้นสำหรับเนื้อเรื่องของตัวละครอื่นๆเอาไว้มีคนสนใจเยอะค่อยมาว่ากันอีกทีครับ ในเกม Tekken ภาคที่ 1 เฮฮาชิ มิชิมะลูกชายของจินปาจิที่ทั้งร่ำรวยทรงอำนาจและยังเป็นเจ้าของกลุ่มธุรกิจมิชิมะไซบัสสึที่ถูกก่อตั้งตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เขาได้แต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งและมีลูกชายชื่อคาซึยะ เฮฮาชิเลี้ยงลูกชายมาหวังว่าเขาจะเติบโตมาแข็งแกร่งและโหดเหี้ยมเหมือนตน แต่คาซึยะกลับใจดีและเปราะบางเพราะความรักที่ได้รับจากแม่และปู่เฮฮาชิจึงตัดสินใจฆ่าภรรยาและหักหลังพ่อของเขาทำให้เฮฮาชิกลายเป็นผู้นำของไซบัสสึและเริ่มต้นองค์กรทางการทหาร แน่นอนว่าจินปาจิพยายามชิงบริษัทของเขาคืนจากลูกชายแต่ก็ทำไม่สำเร็จ เฮฮาชิจึงขังเขาเอาไว้ใต้วิหารฮอนมารุก่อนจะตัดสินใจโยนคาซึยะลงจากหน้าผาและบอกว่าหากคาซึยะเป็นลูกชายของเขาจริงก็ต้องแข็งแกร่งพอที่จะรอดและปีนกลับขึ้นมาได้ ซึ่งคาซึยะก็รอดมาได้จริงๆด้วยสายเลือดลูกครึ่งปีศาจภายในตัวของเขา เพื่อฝึกฝนให้ลูกชายของเขาแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิมเฮฮาชิจึงรับลีชาวลันเด็กกำพร้าชาวจีนมาเลี้ยงเพื่อสร้างเขาเป็นคู่แข่งของคาซึยะ เมื่อโตขึ้นคาซึยะได้เดินทางไปแข่งขันศิลปะการต่อสู้ทั่วโลกและกลายเป็นนักสู้ที่ไม่เคยพ่ายแพ้มีเพียงรอบที่เขาได้เจอกับพอลฟินิกซ์เพื่อนสนิทของลีชาวลันเท่านั้นที่ผลออกมาเสมอกันภายหลังเฮฮาชิก็ได้จัดการแข่งขัน The King of Iron Fist ขึ้นมาเพื่อล่อให้คาซึยะกลับมาหาและจะได้พิสูจน์ว่าฝีมือของเขาเป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกโดยผู้ชนะจะได้บริษัทไซบัสสึเป็นรางวัล ซึ่งคาซึยะก็มาเข้าร่วมการแข่งเพื่อแก้แค้นสิ่งที่เฮฮาชิเคยทำกับเขาเอาไว้เช่นกันคาซึยะต่อสู้มาจนถึงรอบชิงจนได้เจอกับเฮฮาชิและกลายเป็นผู้ชนะการแข่งขันในครั้งนั้นทำให้อำนาจของไซบัสสึตกเป็นของคาซึยะและได้แบกร่างของเฮฮาชิไปโยนลงหน้าผาแบบเดียวกันกับที่เขาเคยโดนเมื่อหลายปีก่อนต่อมาในเกม Tekken ภาคที่ 2 หลังจากคาซึยะได้ขึ้นมาเป็นผู้นำคนใหม่ของมิชิมะไซบัสสึได้ 2 ปีเขากลับชั่วร้ายกว่าเฮฮาชิพ่อของเขาซะอีก ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจสกปรกจ้างนักฆ่าเก็บบริษัทคู่แข่งลักลอบขายสัตว์สงวนจนเกือบจะครอบครองเกาะฮอกไกโดที่ใหญ่ที่สุดอันดับ 2 ของญี่ปุ่นมาได้และคิดจะประกาศแยกดินแดนนี้เป็นประเทศของตัวเองโดยใช้กองทัพทหารที่เข้มแข็งของเขา และเพื่อทำให้ความฝันของเขาเป็นจริงเขาจึงเริ่มต้นการวิจัยตัดต่อพันธุกรรมสัตว์จนเกิดเป็นจิงโจ้โรเจอร์และอเล็กซ์ไดโนเสาร์ที่ถูกนำ DNA มาจากฟอสซิลเพื่อใช้ในการรบ และตั้งใจจะใช้ความรู้ที่ได้จากการวิจัยนี้มาใช้หยุดยั้ง DNA ปีศาจที่กำลังพยายามยึดร่างของเขา ภายหลังคาซึยะได้จัดการแข่งขัน The King of Iron Fist ครั้งที่ 2 ขึ้นมา และได้ตกหลุมรักจุนคาซามะที่ได้เข้าแข่งในครั้งนั้นจนเธอตั้งท้อง ในการแข่งขันรอบสุดท้ายเฮฮาชิก็ได้เผชิญหน้ากับคาซึยะที่ภายในใจของเขามีทั้งเทวดาและปีศาจที่กำลังต่อสู้กันอยู่ แต่คาซึยะก็ได้กลายร่างเป็นปีศาจและสู้กับเฮฮาชิบนดาดฟ้าของตึกไซบัสสึ ซึ่งผลก็จบลงที่เฮฮาชิเป็นฝ่ายชนะ และเอาร่างของคาซึยะไปโยนลงปล่องภูเขาไฟก่อนจะใช้เฮลิคอปเตอร์หนีออกมา ต่อมาในเกม Tekken ภาคที่ 3 เฮฮาชิได้ก่อตั้งกองกำลัง Tekken Force ขึ้นมา เพื่อปกป้องบริษัทมิชิมะไซบัสสึและตั้งใจจะมอบสันติสุขให้กับโลก แต่คนของเขากลับถูกสิ่งมีชีวิตโบราณที่เรียกว่าออกเกอร์ หรือเทพแห่งการต่อสู้โจมตี หลังจากสืบเรื่องนี้เฮฮาชิก็คิดจะจับมันกลับมา เพื่อใช้ในการยึดครองโลก ด้านจุนก็ย้ายมาอาศัยอยู่ในป่าที่เงียบสงบกับลูกชายของเธอ แต่ปีศาจที่เคยอยู่ในร่างของคาซึยะก็พยายามจะเข้าสิงร่างของจิน ลูกชายที่ยังอยู่ในท้อง แต่จุนก็ไล่มันไปได้สำเร็จ เธอได้สอนวิชาการต่อสู้แบบคาซามะให้กับเขา จนกระทั่งวันหนึ่งก่อนถึงวันเกิดครบรอบ 15 ปีของจิน เธอก็สัมผัสได้ถึงอันตรายบางอย่างที่กำลังใกล้เข้ามา จุนจึงบอกกับลูกชายของเธอ ว่าหากเธอเป็นอะไรไป ให้เขาออกตามหาเฮฮาชิซึ่งเป็นปู่ของเขา แต่แล้วออกเกอร์ก็ปรากฏตัว และไล่ฆ่านักสู้ที่เข้าการแข่งขัน King of Iron Fist ครั้งที่ 2 เพื่อจะได้ซึมซับพลังของนักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดมาเป็นของตัวเอง ทำให้จุนก็ตกเป็นเป้าหมายของมันด้วย จินพยายามจะเข้าไปช่วยแม่ของเขา แต่ก็ถูกซัดจนสลบไป ฟื้นขึ้นมาอีกทีแม่ของเขาก็ไม่อยู่ที่นั่นแล้ว และบ้านก็ถูกทำลาย เมื่อไม่มีจุนอยู่ด้วย ปีศาจก็เข้ามาในร่างของจินได้สำเร็จ ด้วยความเชื่อว่าแม่ของเขาถูกออกเกอร์ฆ่าตายไปแล้ว จินจึงออกตามหาเฮฮาชิตามที่แม่ของเขาเคยบอก และขอให้เฮฮาชิฝึกวิชาให้เขา เพื่อที่เขาจะได้กลับไปแก้แค้นให้แม่ 4 ปีต่อมาหลังจากฝึกวิชาจนเชี่ยวชาญ ทั้งศิลปะการต่อสู้ของคาซามะและมิชิมะเฮฮาชิก็จัดการแข่ง The King of Iron Fist ครั้งที่ 3 ขึ้นมาเพื่อรอให้โอเกอร์ปรากฏตัว จะได้จับมันมาใช้ในแผนยึดครองโลก แต่ก็กลายเป็นจินที่ได้สู้กับออกเกอร์ในรอบสุดท้าย ถึงแม้ออกเกอร์จะกลายร่างเพื่อใช้พลังสูงสุด แต่จินก็ยังเป็นฝ่ายชนะและฆ่ามันได้สำเร็จ แต่หลังจากการต่อสู้จบลง เฮฮาชิก็สั่งให้ทหารของเขารุมยิงก่อนจะเดินเข้ามายิงอัดหน้าผากของจินซ้ำอีกครั้ง ใครเห็นก็ว่าตาย แต่จินไม่ตาย เพราะ DNA ปีศาจของเขาได้ตื่นขึ้นมา และเข้าโจมตีเฮฮาชิจนจมดินก่อนที่จะบินหนีไป ต่อมาในเทคเคนภาคที่ 4 ถึงแม้เฮฮาชิจะจับเป็นออกเกอร์ไม่สำเร็จ แต่เขาก็ได้ตัวอย่างมามากพอ เขาจึงเดินหน้างานวิจัยสร้างสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ขึ้นมา โดยการผสม DNA ของออกเกอร์เข้ากับ DNA ของเขาเอง แต่ก็ทำไม่สำเร็จ และพบว่าสิ่งที่ขาดไปในการรวม DNA ของทั้งสองเข้าด้วยกัน ก็คือ DNA ปีศาจที่เขาไม่มี เฮฮาชิจึงเริ่มการตามหาเดวิลจิน หลานของเขาที่บินหายไปเมื่อ 2 ปีก่อน แต่การค้นหานี้กลับทำให้เขาได้เจอภาพของศพเมื่อ 20 ปีก่อนที่ถูกไฟไหม้ แต่ดูเหมือนจะมีสิ่งที่คล้ายปีกห่อหุ้มร่างนั้นเอาไว้ เฮฮาชิจึงเชื่อว่านี่น่าจะเป็นรูปของคาซึยะที่เขาโยนลงปล่องภูเขาไฟไปเมื่อ 20 ปีก่อน เขาจึงตามหาร่างของคาซึยะแทน และพบว่า ร่างของเขาอยู่กับบริษัท
Firm making revolutionary advances in the field of biogenetics research.
G Corporation ที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการวิจัยทาง ชีวพันธุศาสตร์
With G Corporation's aid,
กองทหาร Tekken Force จึงถูกส่งไปโจมตีบริษัท
Kazuya investigated the biomechanics of the devil gene within him
G Corporation กลายเป็นว่าบริษัทนี้ได้ชุบชีวิตคาซึยะได้สำเร็จ
by subjecting himself to various experiments.
ไม่นานหลังจากที่เขาถูกโยนลงปล่องภูเขาไฟ
Kazuya believed that once he unlocked and controlled the power of the devil gene,
และได้ใช้ร่างของเขาในการทดลอง ขณะที่คา ซึยะก็ค่อยๆสามารถควบคุม
he would be powerful enough to defeat Heihachi
DNA ปีศาจภายในตัวได้มากขึ้น ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา
and destroy the Mishima Zaibatsu.
ซึ่งเขาก็หนีรอดจากการโจมตีครั้งนั้นมาได้ ในช่วงเวลาใกล้ๆกัน คาซึยะก็ได้รู้ว่าตัว
20 years later, the Tekken forces attacked G Corporation's facility
เองมีลูกชายชื่อจิน เขาเลยตั้งใจจะจับจินมาเพื่อชิงพลังปีศาจมา เป็นของตัวเอง
and stole their research data.
วันต่อมาเฮ ฮาชิก็
Kazuya was also targeted in the attack.
ประกาศการแข่งขัน The King of Iron Fist ครั้งที่ 4 เพื่อรอให้คาซึยะมาลงแข่ง ซึ่งเขาก็มาลงแข่ง เพื่อแก้แค้นเฮฮาชิจริงๆ
Kazuya was infuriated by Heihachi's interference.
ตัดมาที่ประเทศออสเตรเลีย
Brisbane, Australia, a city crowded with buildings, new and old.
จินกำลังฝึกฝนวิชาการ ต่อสู้ในชุดฮูดของเขา หลังจากถูกเฮฮาชิหัก
Nestled amongst the towering buildings was a small dojo.
หลังจินก็ปิดบังตัวตนทิ้งวิชาการต่อสู้ที่เฮฮาชิ เคยสอน
A young man trained there in silence,
และหันมาฝึกวิชาคาราเต้จน เชี่ยวชาญ
his face hidden by the hood of his jacket.
และตั้ง เป้าจะทำลายสายเลือดมิชิมะให้หมดสิ้น เมื่อได้ยินข่าวเรื่องการแข่งขัน The King of Iron Fist ครั้งที่ 4 จินจึงเข้า แข่งด้วยเช่นกัน
Day after day, Jin
จนมาถึงรอบรองชนะเลิศที่จินจะต้องสู้กับคาซึยะพ่อของเขา แต่ก่อนที่การแข่งขันจะเริ่ม เขากลับถูกกลุ่ม Tekken Force จับตัวไปได้ทำให้คาซึยะชนะบายในรอบนั้น และได้เจอกับเฮฮาชิในรอบชิงชนะเลิศ ครั้งนี้เฮฮาชิเป็นฝ่ายชนะ เขาจึงนำตัวคาซึยะไปที่วิหารฮอนมารุที่เดียวกันกับที่จับจินเอาไว้ เพื่อใช้พลังของทั้งคู่ในการทดลอง แต่พลังปีศาจในตัวของคาซึยะก็ตื่นขึ้นมา และรวมเป็นหนึ่งเดียวกับเขาอย่างสมบูรณ์ เฮฮาชิกลายเป็นฝ่ายแพ้ไปอย่างง่ายดาย แต่คาซึยะกลับไม่สามารถดึงพลังปีศาจในร่างของจินออกมาได้ เพราะเขามีสายเลือดของคาซามะอยู่ในตัว แต่เกิดเป็นรอยสักบนหน้าอกและไหล่ขึ้นมาแทน คาซึยะจึงทำลายโซ่และปลุกจินขึ้นมา เพื่อที่จะได้ปลุกพลังปีศาจของเขาด้วยการต่อสู้ แต่จินเป็นฝ่ายชนะ
所詮この程度の男か。
ทำให้คาซึยะถูกซัดจนสลบไป
不甲斐ない。
แต่เฮฮาชิก็มาขวางเพื่อชิง
その力、
DNA ปีศาจของจินอีก
わしがすべて。
ซึ่งจินก็ยังเป็นฝ่ายชนะอยู่ดี และคิดจะใช้โอกาสนี้ฆ่าเฮฮาชิซะ แต่จินกลับได้เห็นภาพแม่ของเขาแวบขึ้นมา และตัดสินใจไว้ชีวิตเขาก่อนที่จะบินจากไปอีกครั้ง ในเทคเคนภาคที่ 5 หลังจากที่ทางเฮฮาชิและคาซึยะแพ้ให้กับจิน พวกเขาก็ถูกกลุ่มหุ่นยนต์แจ็คโฟของบริษัท G Corporation โจมตีซ้ำ ทั้งสองคนจึงร่วมมือกันสู้กับแจ็ค จนกระทั่งคาซึยะโยนเฮฮาชิใส่กลุ่มหุ่นยนต์แจ็คแล้วปล่อยให้เขาโดนระเบิดไปพร้อมกับวิหาร ซึ่งเลเว่นที่เฝ้ามองเหตุการณ์อยู่ห่างๆยืนยันว่าเฮฮาชิตายไปแล้ว แต่หากเราจำกันได้วิหารฮอนมารุที่พวกเขาต่อสู้กันอยู่นี้ คือสถานที่เดียวกันกับที่เฮฮาชิขังจินปาจิพ่อของเขาเอาไว้ที่ด้านล่างทำให้เมื่อวิหารถูกทำลาย จินปาจิที่ได้รับพลังจากวิญญาณร้ายก็กลายเป็นอิสระด้วย ซึ่งจินปาจิก็ค่อยๆแอบยึดอำนาจของไซบัตสึอย่างลับๆ และจัดการแข่งขัน The King of Iron Fist ครั้งที่ 5 ขึ้นมา โดยหวังว่าเขาจะได้เจอกับใครสักคนที่สามารถปลดปล่อยเขาได้ก่อนที่วิญญาณร้ายจะครอบงำเขาได้อย่างสมบูรณ์ คาซึยะจึงเข้าแข่งการแข่งขันครั้งนี้เพื่อหาว่าใครใน
Kazuya enters the King of Iron Fist Tournament 5
G Corporation ที่หักหลังเขา และ ใครคือคนที่อยู่เบื้องหลัง
to make the traitors pay.
การแข่งขันครั้งนี้ ขณะเดียวกันจินก็เริ่มไม่สามารถควบคุมพลังปีศาจของตัวเองได้ เขาจึงมองหาวิธีที่จะสู้กับปีศาจภายในตัว และตัดสินใจเข้าร่วมการ แข่งครั้งนี้ด้วย
Jinpachi was able to escape captivity.
ในเนื้อเรื่องคานอนไม่สามารถสรุปได้ว่าคาซึยะต่อสู้มาจนถึงรอบที่เท่าไหร่ แต่จินคือคนที่สามารถเอาชนะจินปาจิ และปลดปล่อยเขาจากวิญญาณร้ายได้สำเร็จทำให้ร่างของจินปาจิสลายกลายเป็นผง อำนาจของไซบัสสึจึงตกเป็นของจิน ต่อมาในเทคเคนภาคที่
時間の問題と思われていた頃、
6 จินได้ใช้อำนาจที่มีเพื่อเป็นมหาอำนาจของโลก
G 社三島財閥の前に立ちはだかる。
ทั้งการยึดกระสวยอวกาศ แหล่งพลังงานต่างๆ
その頃から俺は
สถาปนาไซบัสสึเป็นประเทศ
この戦いに疑問を抱くようになっていた。
และประกาศสงครามกับทั้งโลก เพื่อที่เขาจะได้ปลุกปีศาจอาซาเซล
俺たちのこの戦いは
ที่เขาเชื่อว่ามีเพียงคนที่มีสายเลือดปีศาจเท่านั้นที่จะสามารถกำจัดมันได้
本当に正しいものなのか。俺は志を
และหากกำจัดมันได้สำเร็จ
同じくする者たちと共に
คำสาปของสายเลือดปีศาจก็จะหายไปด้วย
鉄拳出演予約の半数を引き連れ、
ในช่วงเวลาเดียวกัน
そんな中
ถึงแม้คาซึยะจะไม่ได้เป็นผู้ชนะการแข่งขันครั้งที่แล้ว
G 社のジンに莫大な懸賞金をかけると発表。
แต่เขาก็ไล่ฆ่ากลุ่มผู้นำของบริษัท G Corporation ที่หักหลังเขาจนหมด
G 社の発表に呼応するように
และยึดอำนาจของ
三島財閥は
G Corporation มาเป็นของตัวเอง
大会の開催を宣言した。
เป้าหมายต่อไปของเขาคือการกำจัดจินและยึดครองโลกนี้
そして俺たちは
G Corporation ของคาซึยะจึงตั้งตัวเป็นศัตรูกับไซบัสสึและตั้งค่าหัวจินไม่ว่าจะจับเป็นหรือจับตาย
新たな戦いの地へと赴く。全ては
ซึ่งจินก็ตอบโต้ด้วยการประกาศการแข่งขัน
あの日から始まった。
The King of Iron Fist ครั้งที่ 6 เพื่อที่เขาจะได้กำจัดคาซึยะและบริษัท G Corporation ไปพร้อมกัน ในช่วงเวลาเดียวกัน ลาส อเล็กซานเดอร์สัน ทหารมากฝีมือของกองทัพ Tekken Force ก็อยากจบสงครามระหว่าง2บริษัทที่กำลังสร้างความวุ่นวายไปทั่วโลก เขาจึงก่อตั้งกลุ่มปฏิวัติชื่ออิกดาซิลขึ้นมาเพื่อหยุดความบ้าคลั่งของจิน ซึ่งสมาชิก Tekken Force มากกว่าครึ่งก็เข้าร่วมกับลาสด้วยทำให้เกิดเป็นขั้วอำนาจที่ 3 ขึ้นมา เพราะเขาก็ไม่นับว่าบริษัท G Corporation เป็นพันธมิตรด้วยเช่นกัน ระหว่างภารกิจหนึ่ง เขาก็ได้เจอกับหุ่นยนต์ไซบอร์กสาวชื่ออลิซา บอสโคโนวิช แต่ห้องทดลองลับของอิกดาซิลก็ถูกทหาร G Corporation โจมตี คนของอิกดาซิลเกือบทั้งหมดถูกฆ่าตาย ส่วนลาสก็ความจำเสื่อมเพราะแรงระเบิด ลาสกับอลิซาที่รอดมาได้จึงร่วมมือการตามหาอดีตของพวกเขา ซึ่งจินที่ได้รู้เรื่องนี้ก็สั่งให้คนของเขาตามล่าลาสด้วยเช่นกัน ระหว่างการเดินทาง ลาสจะได้เจอกับโทโกเพื่อนเก่าของเขา และเริ่มได้ความจำกลับคืนมาทำให้เขาจำได้ว่าตัวเองเป็นลูกนอกสมรสของเฮฮาชิ ที่จริงๆแล้วยังไม่ตาย แต่กำลังวางแผนหาทางชิงไซบัสสึคืนจากจิน ลาสหาตัวเฮฮาชิจนเจอ ซึ่งเขาก็ปฏิเสธที่จะร่วมมือกับพ่อของตัวเอง และคิดจะฆ่าเขา แต่สุดท้ายลาสก็เปลี่ยนใจ และรีบไปหาลี่ชาวลานที่ร่วมมือกันอยู่ แต่คาซึยะก็ส่งคนมาตามล่าพวกเขา การไล่ล่าทำให้ลาสกับอลิซาได้ต่อสู้กับแอนนาและคาซึยะ ซึ่งลาสกับอลิซาเป็นฝ่ายชนะและหนีมาได้ แต่โทโกตายในการต่อสู้ ลาสจึงสาบานว่าจะต้องแก้แค้นให้เขาให้ได้ หลังจากนั้นลาสกับอลิซาก็ตรงไปที่บริษัทไซบัสสึเพื่อเผชิญหน้ากับจิน แต่จินกลับสั่ง reboot อลิซาให้เธอเข้าโจมตีลาส เพราะอลิซาเป็นไซบอร์กของไซบัสสึที่ถูกส่งไปสืบการเคลื่อนไหวของลาส หลังจากเอาชนะมาได้อลิซาก็บินหนีไป เลเว่นที่ตามมาช่วยบอกว่าจินกำลังเดินทางไปทะเลทราย ลาสกับเลเว่นเลยตามไปจนมาถึงวิหารกลางทะเลทรายบ้านของปีศาจอาซาเซล และได้เจอกับคาซึยะที่เป็นลูกคนละแม่ หลังจากจบการต่อสู้ คาซึยะกับแอนนาก็ตัดสินใจออกจากวิหารไป และเตือนลาสเรื่องโชคชะตาที่คนตระกูลมิชิมะต้องเจอ ลาสกับเลเวนเดินทางต่อจนได้เจอกับอาซาเซล ซึ่งเขาบอกว่าตัวเองเกิดขึ้นจากบาปที่มนุษย์ได้ทำเอาไว้ และถึงเวลาแล้วที่มนุษยชาติจะต้องถูกทำลายเพื่อชดใช้ความผิดนั้น แต่ลาสเป็นฝ่ายชนะและได้เจอกับจินที่รออยู่ด้านนอก แต่ลาสก็ต้องสู้กับอลิซาอีกครั้ง หลังจบการต่อสู้ครั้งนี้ความทรงจำของเธอจะกลับคืนมา แล้วลาสก็สู้กับจินต่อ หลังจากที่ลาสเอาชนะมาได้ จินก็บอกความจริงว่าที่เขาก่อสงครามไปทั่วโลกก็เพื่อจะได้กำจัดอาซาเซล ภัยที่มนุษยชาติไม่อาจเลี่ยง และทำลายสายเลือดปีศาจเพราะมีเพียงผู้ที่มีสายเลือดปีศาจเท่านั้นถึงจะเอาชนะอาซาเซลได้ ว่าแล้วอาซาเซลที่ลาสคิดว่าเขากำจัดไปแล้วก็ฟื้นกลับขึ้นมาพร้อม skin ทอง จินจึงใช้พลังปีศาจของเขาชกเข้าที่หน้าอกของอาซาเซล และทั้งคู่ก็ตกลงไประเบิดในหลุมลึกเบื้องล่างทำให้ปีศาจที่เป็นภัยของมนุษยชาติถูกกำจัดด้วยความเสียสละของจิน จากนั้นลาสกับเลเวนก็พาอลิซาไปหาลีชาวลันที่ตกลงจะช่วยซ่อมเธอให้ก่อนจะแยกย้ายกันไป จากนั้นหลังจบเครดิตเราจะได้เห็นว่าเลเวนและทหาร UN พบร่างของจินอยู่กลางทะเลทราย โดยที่รอยสักปีศาจที่แขนของจินยังอยู่ แสดงว่าการกำจัดอาซาเซลไม่ได้ช่วยทำลาย DNA ปีศาจอย่างที่จินเข้าใจ ต่อมาในเทคเคนภาคที่ 7 หลังจากที่จินเสียสละตัวเองทำลายอาซาเซลและหายสาบสูญไป เฮฮาชิก็บุกตึกไซบัสสึและต่อสู้กับทหารเทคเคนฟอร์สรวมถึงนีน่าที่เคยเป็นมือขวาของจิน เขาได้บังคับให้ทุกคนมาทำงานให้ เพราะเขาเป็นคนเดียวที่จะสามารถกอบกู้มิชิมะไซบัสสึได้ และประกาศการแข่งขัน The King of Iron Fist ครั้งที่ 7 หวังจะเปิดโปงร่างปีศาจของคาซึยะให้โลกได้เห็น ซึ่งคาซึยะที่เห็นประกาศนี้ก็ดูไม่แปลกใจที่พ่อของเขายังไม่ตาย หลังจากได้รู้ว่าเฮฮาชิกำลังตามหาจิน คาซึยะก็สั่งให้คนของเขาเร่งแผนให้เร็วขึ้น ด้านเฮฮาชิก็เดินทางไปที่ Archers of Sirius เพื่อชวนมาเข้าพวก ทำให้เขาได้สู้กับคลอดิโอที่เป็นหัวหน้า ซึ่งทั้งคู่ก็มีเป้าหมายเดียวกัน คือการกำจัดปีศาจให้หมดไปจากโลก หลังจากนั้นเฮฮาชิก็ส่งคนออกตามหาจินไปทั่วโลกเพื่อเปิดเผยเรื่องปีศาจให้โลกรู้ และได้รู้เรื่องที่ลาส ลูกชายนอกสมรสของเขาซ่อนตัวจินเอาไว้ เพราะเชื่อว่าจินคือกุญแจสำคัญในการจบสงครามนี้ ด้านลีชาวลันที่รับหน้าที่ซ่อมอลิซาก็ได้ตัดระบบสั่งการของจินออก แต่อลิซาที่ยังซ่อมไม่เสร็จดีกลับโจมตีลีทำให้เกิดการต่อสู้ขึ้นนิดหน่อย หลังจากซ่อมเสร็จไม่นาน ห้องทดลองของลีก็ถูกกลุ่ม Tekken Force โจมตี ลีจึงพาอลิซาหนีไปฐานที่ลาสเก็บร่างของจินที่อยู่ในอาการโคม่าเอาไว้ แต่พวกเขาก็ถูกนีน่าโจมตีอีกทำให้ลีต้องขโมยเฮลิคอปเตอร์และพาจินหนีออกมา ก่อนจะสั่งให้ฐานระเบิด ลาสกับอลิซาก็หนีออกมาได้ ซึ่งลีได้เปิดเผยภายหลังว่าเขาตั้งใจล่อให้ไซบัสสึส่ง Tekken Force มาที่นี่ เพื่อจะได้กำจัดพวกเขาทิ้งซะ แต่นีน่าที่นำการโจมตีครั้งนี้ก็รอดจากการระเบิดมาได้เช่นกัน ด้านเฮฮาชิที่กำลังทำสมาธิอยู่ก็ถูกอาคุมาโจมตี แต่การต่อสู้ของทั้งสองคนก็ถูกขวางเอาไว้โดยกองหุ่นยนต์แจ็คซิกซ์ที่คาซึยะส่งมา แต่ทั้งคู่ก็เอาชนะหุ่นยนต์พวกนั้นมาได้ เป้าหมายของอาคุมาคือการฆ่าเฮฮาชิและคาซึยะตามคำขอของคาซุมิแม่ของคาซึยะนั่นเอง ซึ่งคาซึยะที่แอบดูสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่เชื่อว่าแม่จะส่งคนมาฆ่าเขา แต่เขาก็ยังอยากรู้ว่าอาคุมานั้นทรงพลังขนาดไหน จากนั้นเฮฮาชิกับอาคุมาก็สู้กันต่อ เฮฮาชิแพ้อย่างหมดรูปแต่ก็ยังรอดตายมาได้ เขาจึงสั่งให้ Tekken Force ออกประกาศว่าเขาตายไปแล้ว และประกาศการแข่งขัน The King of Iron Fist ครั้งที่ 7 เพื่อบังคับให้คาซุยะต้องใช้พลังปีศาจในการต่อสู้กับอาคุมา ซึ่งไม่นานหลังจากนั้น อาคุมาก็บุกมาโจมตีคาซึยะที่ตึก G Corporation และเฮฮาชิก็ได้ถ่ายทอดสดการต่อสู้ครั้งนี้ไปทั่วโลก หลังจากได้ภาพคาซึยะในร่างปีศาจตามที่วางแผนเอาไว้ เฮฮาชิก็สั่งให้ดาวเทียมทำลายตึก G Corporation เพื่อฆ่าทั้งสองคนทิ้ง แน่นอนว่าคาซึยะรอดจากการโจมตีนั้นมาได้ แต่ทั้งโลกก็ได้หันมาต่อต้าน G Corporation ที่มีปีศาจเป็นผู้นำ จนกระทั่งคาซึยะได้ใช้พลังปีศาจยิงดาวเทียมของไซบัสสึตกลงมาใส่เมือง ผู้คนจึงหันมาต่อต้านไซบัสสึเพราะเข้าใจว่าไซบัสสึเป็นตัวการที่ทำให้ดาวเทียมตกใส่เมือง หลังจากนั้นเฮฮาชิจะเล่าเรื่องราว
I have delved deep into the history of the Mishima,
ของเขาให้นักข่าว ซึ่งเป็นคนเล่าเนื้อเรื่องหลักใน
Jinpachi Uchiha,
ภาคนี้ฟัง
families connected to Kazuya.
ย้อนกลับไปสมัยยังเป็นหนุ่ม เฮฮาชิได้เจอกับคาซูมิที่โรงฝึกของพ่อ ทั้งคู่เป็นคู่แข่งกัน และพัฒนาความสัมพันธ์กลายเป็นคนรัก จนมีลูกชายซึ่งก็คือคาซุยะขึ้นมา ในวันหนึ่งคาซูมิก็ล้มป่วย เฮฮาชิจึงคอยดูแลเธอ แต่คาซูมิกลับพยายามฆ่าเขา แต่ในวันต่อมาเธอกลับจำอะไรไม่ได้เลย แ ละทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
She tried to kill you?
อย่างกับว่าเธอมีมุมที่ไม่ใช่มนุษย์อยู่ จนกระทั่งวันหนึ่ง คาซูมิก็เดินเข้ามาหาเฮฮาชิแล้วบอกว่าเฮฮาชิจะกลายเป็นภัยต่อโลก เธอจึงจะชิงฆ่าเขาก่อน และเผยตัวว่าเธอเป็นปีศาจ เฮฮาชิเป็นฝ่ายชนะ แต่เขาเลือกที่จะไม่ฆ่าเธอ แต่เป็นคาซูมิที่ลุกขึ้นมาโจมตีเขาอีกครั้งทำให้เฮฮาชิจำเป็นต้องฆ่าเธอในที่สุด และเมื่อรู้ตัวแล้วว่าตัวเองได้สร้างทายาทปีศาจขึ้นมา เขาจึงตัดสินใจโยนคาซึยะลูกชายของเขาลงจากหน้าผา ซึ่งการที่คาซึยะรอดมาได้ก็เป็นเครื่องยืนยันว่าเขาไม่ใช่มนุษย์จริงๆ เฮฮาชิยังคงเสียใจที่วันนั้นเขาไม่ได้ฆ่าคาซึยะให้ตาย ตอนนี้เขาจึงหาทางเปิดเผยความจริงเรื่องปีศาจเพื่อชดใช้ความผิดพลาดที่เขาทำเอาไว้ หลังจากเล่าทุกอย่างให้ฟังจนจบ คนของเฮฮาชิก็ทุบนักข่าวจนสลบ และส่งตัวเขากลับไปให้ลาส ด้านลีก็ได้เห็นภาพผ่านดาวเทียมของเขาว่าเฮฮาชิกับคาซึยะกำลังจะต่อสู้กันที่ภูเขาไฟ ด้วยร่างปีศาจทำให้คาซึยะเป็นฝ่ายชนะ แต่เฮฮาชิก็ไม่ยอมแพ้ ยังลุกกลับขึ้นมาต่อสู้อยู่เรื่อยๆ จนในที่สุดทั้งคู่ก็หมดแรง แต่สุดท้ายคาซึยะก็โจมตีเข้าที่หน้าอกทำให้หัวใจของเฮฮาชิหยุดเต้น และนำร่างของเฮฮาชิไปโยนลงทะเลลาวาที่อยู่เบื้องล่าง ไม่นานหลังจากนั้นอากุมาที่รอดจากการทำลายตึก G Corporation ก็ตามมาฆ่าคาซึยะอีกครั้ง แต่ไม่มีการสรุปว่าการต่อสู้ครั้งนี้ใครเป็นผู้ชนะ จากนั้นภาพจะตัดมาที่ดาดฟ้าของตึกแห่งหนึ่ง กลุ่มของลาสมองลงไปที่ซากเมืองด้านล่าง เมื่อเฮฮาชิตายและบริษัทเซบัสึล่มสลาย บริษัท G Corporation ก็ยังคงทำสงครามต่อไป แต่จินที่ฟื้นขึ้นมาจากอาการโคม่าก็เดินมาหาทุกคน ในเมื่อเขาคือคนที่มีสายเลือดปีศาจเหมือนกับพ่อ จึงเป็นหน้าที่ของเขาที่จะต้องฆ่าคาซึยะ และปกป้องโลกใบนี้เอาไว้ให้ได้ ซึ่งนั่นก็คือตอนจบของเกม Tekken ภาคที่ 7 ครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ